เจ้าหมาจิ้งจอกกับบทเรียนแห่งป่า ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและพันไม้เขียวขจีมีเจ้าหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งชื่อเจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลเจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลเป็นหมาจิ้งจอกที่ฉลาดและรู้จักการหลบหลีกอันตรายแต่เขามักมีความหยิ่งและคิดว่าเขาเป็นหมาจิ้งจอกที่เก่งที่สุดในป่า วันหนึ่งขณะเดินเล่นในป่าเจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลพบกับลิงตัวหนึ่งชื่อลิงติงที่กำลังเล่นอยู่บนต้นไม้ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลถามด้วยน้ำเสียงที่ดูถูก ข้ากำลังเล่นบนต้นไม้และสนุกกับชีวิตลิงติงตอบอย่างมีความสุข เจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลหัวเราะและพูดว่าการเล่นบนต้นไม้ไม่สำคัญหรอกข้าเองมีความสามารถในการหลบหลีกอันตรายและหาอาหารได้ดีกว่าเจ้าเยอะ ลิงติงยิ้มและพูดว่าแต่การเล่นก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะทุกคนมีความสามารถและวิธีที่ต่างกันในการใช้ชีวิต เจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลไม่เชื่อและตัดสินใจที่จะพิสูจน์ให้ลิงติงเห็นว่าเขาเก่งกว่าในการเดินทางครั้งนี้เขาตัดสินใจจะเดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายเพื่อไปหาผลไม้ที่เขาเชื่อว่าจะมีรสชาติอร่อยที่สุด เจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลพบเส้นทางที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยอันตรายเช่นหนามแหลมและบ่อน้ำลึกแต่เขาเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง เมื่อเขาเข้าไปในป่าเขาลึกไปเรื่อยๆความเหนื่อยล้าเริ่มเข้ามาและอันตรายรอบตัวเริ่มเพิ่มมากขึ้น ในที่สุดเขาหลงทางและพบว่าตัวเองอยู่ในที่ที่เขาไม่รู้จัก ในขณะที่เขากำลังพยายามหาทางออกเขาพบกับกระต่ายตัวหนึ่งชื่อกระต่ายเจ้าเล่ห์ที่กำลังหากินอยู่ ท่านต้องการความช่วยเหลือไหมกระต่ายเจ้าเล่ห์ถามด้วยความเห็นอกเห็นใจ เจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลตอบด้วยความท้อแท้ข้าหลงทางและไม่รู้จะออกจากที่นี่อย่างไร กระต่ายเจ้าเล่ห์เห็นความจริงใจในคำพูดของเจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลและตัดสินใจจะช่วยเขาข้าจะพาเจ้ากลับไปยังเส้นทางที่ปลอดภัย เมื่อเจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลกลับมาถึงที่ปลอดภัยเขารู้สึกอายที่เคยดูถูกลิงติงและรู้ว่าเขายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้มากมาย เจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลกลับไปที่ลิงติงและขอโทษข้าขอโทษที่เคยดูถูกเจ้าข้าตระหนักแล้วว่าการมีความสามารถไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดแต่การเปิดใจเรียนรู้จากผู้อื่นและความถ่อมตนเป็นสิ่งที่สำคัญ ลิงติงยิ้มและตอบว่าการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการเป็นคนที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีการเติบโต เจ้าจิ้งจอกสีน้ำตาลได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญจากการเดินทางของเขาและจากวันนั้นเป็นต้นมาเขาก็กลายเป็นหมาจิ้งจอกที่ใจดีและเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ คติธรรมของนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการมีความถ่อมตนเป็นสิ่งที่สำคัญในการเติบโตการเปิดใจเรียนรู้จากผู้อื่นและการยอมรับข้อผิดพลาดจะนำมาซึ่งการพัฒนาตนเองและความสำเร็จในชีวิต